ก็เราใช้ผลิตภัณฑ์ของ Kimberly Clark แทบทุกชนิดครับทั้งกระดาษชำระกระดาษเช็ดมือกระดาษเปียกแล้วก็ถุงมือในครัว เป็นเรื่องความเชื่อมั่นในแบรนด์ของ Kimberly Clark นะครับแล้วก็เรื่องคุณภาพของผลิตภัณฑ์นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังมีความพึงพอใจเรื่องสต็อกสินค้าหรือว่าการจัดส่งสินค้าที่ทันต่อความต้องการนะครับเพราะว่านโยบายของทางโรงแรมก็คือการสร้างความพึงพอใจและความ ประทับใจสูงสุดให้กับลูกค้าของเรา เรา เริ่ม สร้างนโยบายสิ่งแวดล้อมจากภายในองค์กรนะครับเราปลูกฝังให้พนักงานมีจิตสำนึกที่จะช่วยการรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อมลดการใช้ทรัพยากรแล้วก็รวมไปถึงการอนุรักษ์พลังงานนะครับเราพยายามที่จะสร้างวิธีการทำงานนะครับเพื่อลดปริมาณขยะตั้งแต่ต้นทางนะครับอย่างเช่นมีการแยกขยะ แต่ละประเภทอย่างชัดเจนนะครับเมื่อและนอกจากนอกจากนี้แล้วเนี่ยปลายทางเองเนี่ยเราก็ยังมีการจัดเก็บขยะที่ถูกสุขสุขลักษณะ นะครับแล้วก็สะดวกแต่การที่จะขนไปทิ้งหรือขนไปกำจัดยินดีมากครับถ้าหากว่าทาง Kimberly Clark จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ส่งเสริมการรณรงค์เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือว่าการลดการใช้ทรัพยากรนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นทั้งผลิตภัณฑ์แล้วก็อาจจะเป็นการจัดบุคลากรมาให้เพื่อเพื่อสอนหรือว่าเพื่ออบรมพนักงานของเราให้มีจิตสำนึกหรือว่าให้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องครับ